กราบนมัสการท่านอาจารย์ พระสว่างติกขวีโรที่เคารพอย่างสูง วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 แรม 1 ค่ำ เดือน 3 ปีมะโรง เป็นวันที่ 4 ของการปฏิบัติธรรม กราบอาราธนาท่านอาจารย์ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมเพื่อชี้แนะหลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อประโยชน์เกื้อกูลต่อการทำความเพียรเพื่อเกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรมเพื่อประดับปัญญาบารมีของพระโยคาวจร และเหล่าโยคีผู้กำลังแสวงหาความจริงในร่างกายของตนตามสมควรแก่เวลาขอกราบอาราธนาเจ้าค่ะ
ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสัทธรรมและเหล่าอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่พระโยคาวจรและโยคีบุคคลทุกๆท่าน นั่งตามสบาย วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 4ของการประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็ผ่านการ ส่งอารมณ์แล้วก็สอบอารมณ์ มา2 วัน พวกเราทั้งหลายก็ มาสู่สถานที่แห่งนี้ ทุกคนก็ปรารถนาบุญกุศล จึงพากันมายอมละทิ้งสละ การงานหน้าที่ที่เรามีอยู่กัน มาปรารภความเพียรเพื่อจะสร้างกุศลให้กับตัวเรา เพราะฉะนั้นเมื่อมาแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ที่จะ ให้คำแนะนำ ในส่วนที่ควรจะเป็น ควรจะถูกต้อง เพราะว่า ต่างคนก็ต่างมีความคิดที่แตกต่างกันที่เข้ามา แม้แต่โยคีเก่าๆที่เคยประพฤติปฏิบัติมาแล้ว แต่พอมา ประพฤติปฏิบัติอีกครั้งก็หวังว่า ทำยังไงจะให้พัฒนาขึ้น ดีขึ้น หรือเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราวางใจ ตั้งใจไม่เป็น แทนที่กุศลธรรมจะเกิดขึ้นพัฒนาขึ้นเจริญขึ้น ก็กลายเป็นอกุศลเข้า ครอบงำ เพราะฉะนั้นเมื่ออกุศลเข้าครอบงำแทนที่ขณะที่กำหนดแต่ละนอแต่ละนอ กุศลธรรมจะเจริญก็กลายเป็นอกุศลเจริญแทน มันการตั้งใจ ในการที่มาดูตัวเราต้อง ตั้งใจให้เป็นว่าเรามาตรงนี้ เรามาเพื่อมาเรียนรู้ ดูสภาพที่เป็นจริงเท่านั้น สภาพที่เป็นจริงเนี่ยมีทั้งกุศลอกุศลไหมล่ะ ไม่ใช่เราดูแต่ กุศลอย่างเดียว ทั้งอกุศลก็ตามกุศลก็ตาม ที่เป็นสภาพของรูปธรรมนามธรรมที่เกิดแต่ กุศลและอกุศลนั่นแหละ มันเป็นปัจจัยให้ทั้งกุศลอกุศลเกิดได้ที่อาจารย์เคยบอกว่า กุสโลธัมโมกุศลสัตธัมมัสสะอารามณปัจจเยนะปัจจโยก็มี หรือกุสโลธัมโมอกุศลสัตธัมมัสสะอารามณปัจจเยนะปัจจโยก็มี หรือ อกุสโลธัมโมกุศลสัตธัมมัสสะอารามณปัจจเยนะปัจจโยก็มีหรือกุศลธัมโมกุศลสัตธัมมัสสะอารามณปัจจเยนะปัจจโยก็มี พูดอย่างนี้งงไหมอรุณี งงเหรอ ใครงงบ้างยกมือขึ้น อกุศล ก็เป็นปัจจัยให้อกุศลเกิดได้ไหม อกุศลก็เป็นปัจจัยให้กุศลเกิดได้ไหม กุศลก็เป็นปัจจัยให้กุศลเกิดได้ไหม กุศลก็เป็นปัจจัยให้อกุศลเกิดได้ไหม ได้หมดขึ้นอยู่กับตรงไหนทีนี้ ขึ้นอยู่กับตรงไหนอาภา ฮะ ขึ้นอยู่กับการกำหนด ถ้าเรากำหนด ทั้งกุศลอกุศลเป็นปัจจัยให้กุศลเกิดก็ได้ แต่ถ้าเราไม่กำหนด ทั้งกุศลอกุศล ก็เป็นปัจจัยให้อกุศลเกิดได้ งงไหม ใครงง แม่มงงไหม แม่มไม่งง คงไม่งงนะ ยกตัวอย่าง เวลาที่กระทบอารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่น่ายินดีน่าปรารถนาเขาเรียกว่าอิทธารมณ์ เป็นผลเนื่องมาจากอะไร เป็นผลเนื่องมาจากกุศล เพราะเมื่อกุศลเกิดขึ้น เราเกิดความยินดีเกิดความพอใจความยินดีความพอใจเป็นอะไรเหรอ เป็นอะไร เป็นปฏิวัติ ความยินดีความพอใจเป็นอะไรในอารมณ์นั้น นะปฏิวัติ เป็นอะไร เป็นโลภะไง เพราะโลภะเป็นกุศลอกุศล เป็นอกุศล แต่ถ้าเรากำหนด อารมณ์นั้นเห็นอารมณ์นั้นตามที่เป็นจริง กุศลเกิดไหม กุศลตัวไหนเกิดล่ะ วิปัสสนากุศลไง เพราะเรามาตอนนี้เรามาสร้างกุศลชนิดไหน ภาวนากุศล ภาวนากุศลก็มีทั้งสมถภาวนาและก็วิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาเป็นกุศลต่อหรือกุศลตัด วิปัสสนาภาวนาเป็นกุศลตัดหรือกุศลต่อ ไปบรรยายที่กองทัพอากาศ อาจารย์พูดต่อต่อตัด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 ต่อต่ออย่างนั้นแหละ พวกภรรยานายทหารทั้งหลาย ต่อไปตัดมาตัดมาต่อไป งงเงิน กุศลต่อก็คือเป็นปัจจัยให้สัตว์ต้องเวียนว่ายตายเกิดไหม แต่กุศลตัดล่ะเป็นปัจจัยให้สัตว์ไปไหน ไปสู่ความพ้นทุกข์คือนิพพานเป็นปัจจัยนะ เพราะเรากำหนดแต่ละน้อยแต่ละน้อยจะว่าต้องให้เข้าถึงอารมณ์จริงๆก็คืออะไรเข้าถึงอารมณ์ก็คือให้เห็นลักษณะอารมณ์นั้นตามที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นดูกายก็ต้องเห็นอะไร ลักษณะของกายที่กำลังปรากฏที่ว่ากายในกาย กำหนดที่เวทนาก็ต้องเห็นลักษณะของ เวทนาที่อยู่ในไหน เวทนา ไปกำหนดที่จิตก็ต้องเห็นลักษณะของจิต ก็คือเห็นจิตในจิต กำหนดที่ธรรมารมณ์ก็ต้องเห็นลักษณะของ ธรรมารมณ์ ก็คือเห็นธรรมในธรรม เพราะฉะนั้น เราจะเห็นตรงนั้นได้ก็ต้องเอาสติไปตั้งที่ตรงไหน ในธรรมเหมือนเราจะดูตัว ดูลายเสือ ต้องมองไปที่ตรงไหน จึงจะเห็นลายเสือ เห็นลายสุนัข ก็ต้องมองที่ตรงไหน ตัวเสือตัวสุนัขถ้าไปมองที่แมวจะเห็นลายเสือไหม ก็ไม่เห็นไงเพราะเวลาที่คิดหนอคิดหนอก็ต้องเอาสติไประลึกดูที่อาการของอะไร ของจิตซึ่งกำลังปรากฏ